โหลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม M Gaming Channel ฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ เอ่อ โปรเจกต์ใหม่กับผมนะครับ นั่นก็คือ Skybolck โอ้เย่ ก็จะ ก็เป็น เป็นซีรีส์ใหม่ของผมนะฮะ ก็จะ จะมาเล่น Skybolck กัน เออ แต่ว่าผมจะไม่เล่นแบบ hardcore นะฮะ เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป เพราะว่าผมแม่งกากฮะ ผมแม่งกากจริงๆฮะ คือแม่งลองลองเล่นไปแล้วไง ครั้งหนึ่งไอ้เชี่ยแม่งตายตายอย่างเดียวเลย ก็เผื่อนั่นก็จะยังไงวะ อาจจะไม่เร้าใจก็ต้องขอยังไงก็ต้องขอไปด้วยนะฮะ ถ้าเล่นโหมด hardcore มันจะเร้าใจกว่าใช่ปะมันจะกดดันอะไรอย่างนี้มากกว่านะผมว่า แต่ผมขอไม่เล่นแล้วกันนะฮะ เพราะว่าแม่งกาก นี่ก็อยู่กับ skin ใหม่ของผมนะฮะ เดี๋ยวโม skin แป๊บ นี่ skin ใหม่เฟี้ยวประหลาด โอ้ใส่หูฟังด้วย ใส่รองเท้าสองสีด้วย เย้โบ skin แป๊บ เดี๋ยวโบนาน่า อู้เท่ประหลาดเขาไม่ค่อยสวยหรอกนะ แต่ก็อยากมี skin อะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บดิ เออ ที่จริงผม ที่จริงแล้วผมได้อัดไปรอบนึงแล้วนะฮะ แต่ว่าแม่ง fail ก็มาอัดใหม่ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนะ ก็ตัดไม้ไปก่อนฮะ เพื่อไม่ไม่เป็นการเสียเวลา จึบ เอาจึบ เอาไอ้เชี่ยไม้ตก ไอ้สัส ไม้ตกไปด้านล่างเฉย ไอ้เชยก็ quest ก็อยู่ใต้ล่างคลิปมันเลยฮะ ลืมบอก quest แรกก็ต้อง เอ่อ ตามที่ปั๊มหินก่อนใช่ปะเอ่อ ที่ปั๊มหินก็มันจะให้ลาวากับน้ำแข็งมานะ เดี๋ยวขุดสักบอกดิ ไม่ต้องอะไรละ เท่านี้น่าจะได้แล้วมั้ง เอ่อ น้ำแข็งลาวา แล้วก็วางน้ำแข็งไปฮะ นี่คือ quest แรกของเรา ชึบ ชึบ แล้วก็จะมาชนกัน แล้วก็จะเป็นโกโก้ครัน เดี๋ยวครับแป๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ไปลืมครับ กล่องโต๊ะครับเลย เอ่อ pickaxe โอ้เย่ เดี๋ยวเก็บของแป๊บ ผมก็จะพยายามไม่ให้ตายนะฮะ เล่นแบบสุดความสามารถเลยแหละ จะไม่ให้ตายนะฮะ ก็ขุดฮะ เออ จมน้ำเลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะมาขุดตรงนี้กันดีกว่านะฮะ เอาขุดไปฮะ โอ้ย อย่าตกลาวานะ พี่ขอแล้วลูก กดสักสิบอันนะครับ ตึบ ไอ้เชี่ยตกลาวาเฉย เอออย่าตกลาวา ชิบ อย่าตกลาวานะตัวเองจิ๊บ จิ๊บ โอ้ยเจ็ดอันนะอีก อีกสี่อัน สองอัน อีกสองอันนะ เอาไอ้เชี่ยแม่งตกลาวาเฉย เก้า สิบอันโอ้เย่ แบบ เราจะคราฟอันนี้กันก่อนฮะ วางแล้วก็คราฟอันนี้นะ จะได้ประหยัดหินสักหน่อย ปิดไว้ เพื่อ ตกลาวาป้องกันไว้ก่อน กันดีกว่าแก้นะฮะ ตกลาวาเฉย ชึบ ลืมทำ pickaxe หินไอ้เชี่ย โอ้ยเย่ ตึ๊บ ตึ๊บ อืมก็ quest อยู่ใต้ล่างคลิปเลยฮะ สำหรับใครจะให้ผมทำ quest อะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปกันได้นะฮะ ไม่ว่ากันนะฮะ โอ้ย อืมเดี๋ยว craft pickaxe ก่อนนี่ไอเชี่ยไม่มีไม้เออเออเดี๋ยวลืมไม้ไม้เก็บไว้ในนี้ แต่ก็ craft ไปอย่างนั้นเลย pickaxe หินเก็บไว้ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวใช้อันนี้ให้หมดก่อน ใช้อันที่เป็นไม้หมดก่อน ชึบ อืม ขุดไปเรื่อยๆฮะ อาจจะน่าเบื่อไปนะเพราะไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน ตึบ ตึบ โอ้เย่ ตึบ สักสิบอันละเดี๋ยวปิดคลิปไปละ สักสิบอัน โอ้ โอ้เชี่ย ชึบ ได้แล้วมั้ง เออ จึ๊บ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  แบบนี้ ตั้ง อืม เดี๋ยวขยายพื้นที่สักนิดนึง เผื่อได้ไม่ไม่เสี่ยงต่อการเดินนะฮะ นี่ นี่ วางไว้ฮะ ไอ้เชี่ยแม่งกลัวตกมากเลยเนี่ย ชึบ เอ้ย อย่านะ อย่านะ โอ้ยเชี่ย ก็ ทำให้ปลอดภัยก่อนนะฮะ กันดีกว่าแก้อยู่แล้วฮะ นี่ นี่ วางไว้ฮะ มือผมสั่นนะฮะ ไอ้เชี่ย ยิ่ง ยิ่งกว่าเล่นไฟไหนอ่ะ บอกตรง กดดันอ่ะ กลัวตก แต่ก็ไม่ได้เล่นโหมด hardcore นะฮะ ตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ แต่ก็จะพยายาม จะ จะพยายามไม่ให้ตายนะฮะ แปดอันละ เหลือแปดอัน อุ้ย เชี่ย เอ้ย ไอ้ ไอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วเมื่อกี้อ่ะ เกือบ เอ็กซ์ ดี อี ซี ดี คือจะเป็นกระตืออย่าสนใจที่ผมพูดนะ ผมพูดมั่วฮะ ขยายพื้นที่ให้กว้างฮะ โอ้เยี่ย รู้สึกสบายขึ้นเยอะฮะ ปลอดภัยขึ้นเยอะ ขุดไม้ไหมฮะ ตัดไม้ จึ๊บ จึ๊บ เดี๋ยวรอให้ เอ่อ มัน drop อะไรก็ยาก ต้นอ่อนนะ มันก็ยากก็หลบอะไรวะ ต้นไม้อะ เออ เดี๋ยวมันรอยมันหลับ ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปเป็นแค่นี้ก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวก็มาต่อ part หน้า เพราะนี้ก็ดึกแล้วฮะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนต่อฮะ เออ สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยฮะ ก็อย่าลืมชม part หน้าครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปละ